สวัสดีครับผมเอนะครับวันนี้เราจะมาสอน บิวสายเงานะครับเอาไว้สู้กับบอสที่มันเห็นเราหายตัวนะครับ มาดู skill กันดีกว่านะครับตอนแรกเราต้องเปลี่ยนเป็นสายเงาก่อนนะครับ ชึบเสร็จแล้วก็ skill ที่เราใช้นะครับก็จะมี เฉือนเงาปรับให้เป็น skill พื้นฐาน Cyclone Kick ปรับให้เป็นฟื้นฟู soul ลมหายใจพิษปรับให้เป็น ตรงนี้ตรงกลางครับแก๊สน้ำตาแล้วก็ ชูริเคนปรับให้เป็นควันพรางนะครับก็คือ มันจะช่วยให้เราฟื้นฟู soul ได้ มันจะมีปัญหาตอน soul ไม่ค่อยพอก็กดตัว X ไปก็จะเพิ่ม soul ได้ แล้วก็บัวหลบหมีปรับให้เป็น อัปเกรดปาร์ตี้นะครับเวลาเราใช้เราจะได้ critical เพิ่มขึ้น 40% แล้วก็คีแรงขึ้นอีก 50% นะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะครับกดใช้งานเลย วิธีการ combo นะครับตอนแรกเราต้องทำให้ stack ติดพิษก่อน5นะครับโดยการกด skill เลข4ตุ้มเดียวมันก็ติด5เลยแต่ผมไม่สอนผมสอนให้มันต้องใช้ Infinity ดีกว่าก็คือกดเลข3กด Tab กดเลข1เราก็จะได้5 stack นะครับแล้วก็ คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาตัว F ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา F อะไรประมาณนี้กดไปเรื่อยๆหมดแล้วก็3 Tab 1 step เดิมวนไปเรื่อยๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้า combo จริงๆนะครับจะกดเลข4กดตัว V แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวา F แล้วก็ถ้ามัน cooldown อยู่ก็กดเลข3กด Tab กด1แล้วก็ combo ต่อ แล้วก็มี skill E S S Q หลบได้นะครับเอาไว้หลบ skill บอสนะครับเลข2ก็หลบได้ตัว F ก็หลบได้อะไรอย่างนี้ต่อถ้าเล่น build นี้นะครับเหมาะกับบอสที่มันเห็นเรา แล้วเราก็ต้องฝึกหลบ skill ให้เก่งด้วยถ้าเราหลบไม่เก่งก็มีสิทธิ์ม่องเท่งเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมา combo ให้ดูนะครับว่ามัน combo กันยังไง skill ตัว X นี่เรากดตอนที่แบบเฮ้ย soul เราไม่พอเราก็กดตัว X มันก็จะเพิ่ม soul เราก็ skill ต่อได้อะไรอย่างนี้ ก็ใช้ไปนะครับ <laughs> ฝึกใช้ไปอ่ะเดี๋ยวเรามา combo เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ soul หมดนะครับ แต่ soul หมดจะมีปัญหาตรงนี้ เราต้องคลิกซ้ายเพิ่ม soul ใหม่ คือเราต้องกะ soul ดีๆนะครับตะกี้ไปกด X ก่อนไง ลืมไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองนะครับว่า soul ต้องประมาณไหน ต้องกด skill อะไรยังไง กดหลบตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีช่อง live stream อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะ live stream อีกช่องหนึ่งแต่ช่องนี้ก็จะอัพคลิปปกติที่ต้องมานั่งตัดต่ออะไรอย่างนี้ โอเคครับก็ บ๊ายบาย